สวัสดีค่ะ พบกันแหลมเจี๊ยบนะคะ จิตธินันท์แป้นขำนะคะ หนังสือพิธีกรรมโบราณช่องธรรมใจวาไรตี้นะคะ เมื่อสักครู่นี้แหมขึ้นต้นก็แบบว่าตื่นเต้นแล้วนะคะ พบกับแหลมเจี๊ยบนะคะ ไม่ใช่พบกันแหลมเจี๊ยบเอานะคะ ก็วันนี้นะคะ เจี๊ยบก็อยากจะมาส่งต่อแรงบันดาลใจแล้วก็พลังงานนะคะ ที่เป็นพลังงานบวก เป็นพลังงานสร้างสรรค์ เป็นพลังงานที่จะทำให้ชีวิตของคุณทุกๆคนก้าวหน้าไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ใครอยากที่มีความรักดีๆ ใครอยากที่จะมีเรื่องราวดีๆในชีวิตโดยการที่เริ่มต้นจากจุดศูนย์กลางของจักรวาลนั่นก็คือ อะไรคือศูนย์กลางของจักรวาลนะคะ ที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วนะคะ เฉลยแทนแทนแทนพ่อกับแม่เรานั่นเองนะคะนะคะ เรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นจากประสบการณ์ตรงของตัวเจี๊ยบเองเลยนะคะ ซึ่งซึ่งเกิดจากการที่เราสังเกตนะคะเอ่อหรือเก็บสถิติเนาะสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเรา เพราะว่าเอ่อการที่เราข้อดีของการที่เราเป็นคนช่างสังเกต จะทำให้เราเห็นเอ่อเอ่อเหตุที่เราสร้างไว้นะคะ เหตุดีจะส่งผลดี เหตุไม่ดีจะส่งผลที่ไม่ดีแน่นอนนะคะ เรื่องของความรักนะคะ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินคลิปวิดีโอบ่อยๆที่เอ่อพี่เบียร์น่ะทำนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความรัก ใครอยากมีชีวิตคู่ที่ดี อยากมีคู่สมหวัง ถ้าคุณปฏิบัติกับพ่อและแม่ของคุณอย่างไรนะคะ คุณปฏิบัติกับพ่อและแม่ของคุณอย่างไร คุณก็จะได้รับสิ่งนั้นแน่นอนชัวร์ๆ อ่าไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ คุณจะมีปัญหากับเพศหญิงหรือเพศชายในชีวิตอยู่ ในชีวิตประจำวันนี้นะคะ คุณจะมีปัญหาอยู่กับใครก็ตาม เจ้านายลูกน้องเพื่อนฝูงบริวารใครก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชาย ให้ดูเลยว่าคุณน่ะได้สร้างเหตุไว้กับเพศหญิงเพศชาย ที่เป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาล หรือว่าเป็นเหมือนพระในบ้านของเราเลย เป็นพระในบ้านที่เราควรเคารพบูชา เป็นคนที่แบบเราสมควรให้เกียรติที่หนึ่งอันดับแรกที่สุดเลยก็คือบิดามารดานะ ไม่ว่าคุณจะบอกว่า เออ ฉันไม่เถียง ฉันเป็นคนที่แบบว่านอนสอนง่ายมากเลย แต่ทำไมอ่ะ ทำไม ทำไมชีวิตคู่ถึงแบบ เออ ยังไม่สมหวังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ เจ๊จะบอกแบบนี้ เออ มัน มันมีหลายอย่าง มันมีหลายเหตุปัจจัยเนาะที่เราสร้าง บางคนน่ะ บางคนปฏิบัติดีกับพ่อแม่ ดูแลพ่อแม่อย่างดีให้เงินใช้ ให้เงินใช้ บางคนให้เงินใช้นะคะ ดูแลพูดเพราะนะคะ แต่สิ่งหนึ่งเลยอะนะคะ ที่แบบพลาดมากๆเลย คืออะไร ที่เขาไม่รู้ตัว นั่นคือการที่เราไม่รักตัวเอง นะคะ การที่เราไม่รักตัวเอง คือเราจะทำ เราจะไม่รักตัวเองในรูปแบบไหน บางคนแบบ แบบ เทิดทูน แฟนตัวเองมากเกินไป เทิดทูนสามี คือแบบ คือทุก ทุกสิ่งทุกอย่างยอมหมด จนตัวเองทุกข์ ตัวเองร้องไห้ แบบนี้ แล้วแบบเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่แบบพ่อแม่รับรู้แล้วเขาไม่สบายใจนะคะ บางครั้งเราอาจจะต้องถามเขาบ้างนะ ว่าแบบ เออ รู้สึกแบบเป็นห่วงอะไรเขาเราบ้างไหม อ่า รู้สึกกังวลเกี่ยวกับเรื่อง อะไรในตัวเราบ้างไหม รู้สึก เอ่อ คือเราต้องถาม เอาง่ายๆ คือ คือเราอย่าคิดไปเองว่าแบบ เฮ้ย พ่อแม่ไม่คิดอะไรหรอก พ่อแม่แบบไม่สนใจเราหรอก คืออย่าไปคิด เพราะบางครั้งเนี่ยพ่อแม่บางคนนะ ช่างสังเกต ชอบสังเกต ดูพฤติกรรมลูก ดูสายตา ดูสีหน้า ดูท่าทาง ดูอารมณ์ เขาสังเกต เขาแอบมอง บางคนแบบเขาเห็นแบบลูกหน้าตาไม่สบายใจอย่างเงี้ย มีอะไรก็คือไม่ได้ปรึกษาใช่ไหม เขาก็จะแบบรู้รับรู้แล้วล่ะว่าลูกต้องแบบ มีเรื่องอะไรแน่นะ แบบที่ไม่แบบไม่สบายใจหรือแบบไม่ คือมีปัญหาอะไรแน่ๆในชีวิตนะคะ ดังนั้นคือเรื่องที่มันเปราะบางมากที่สุดเลยก็คือ ส่วนใหญ่จะเป็นชีวิตคู่เนาะ เออ ชีวิตคู่ แล้วก็คือตามมาด้วย ด้วยเรื่องอื่นๆ อ่ะ บางคนอาจจะแบบว่าติดเพื่อน ติดฝูง บางคนแบบติดเกม บางคนแบบติดเหล้า บางคนติดการพนัน บางคนติด ติดสิ่งไม่ดีนะ ติดยาเสพติด บางคนคือทำร้ายตัวเองนะคะ สิ่งเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญ คือเราต้อง ให้เกียรติพ่อแม่เนาะ เวลาที่เราจะทำอะไรกับตัวเองก็ตาม นะคะ ถ้าเราทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ ทำให้ตัวเองมีความสุข ทำให้ตัวเองสภาพเสื่อมโทรมอะนะคะ พ่อแม่เห็นเขาไม่สบายใจ เขาไม่มีความสุขอยู่แล้ว ต่อให้คุณแบบไม่เถียงเลย ไม่ดื้อเลยนะ ต่อให้คุณดูแลเขาดีทุกสิ่งทุกอย่าง นะ บางคนห่างไกล บางคนไม่ได้ปฏิบัตินะ บางคนแบบส่งเงินให้ ก็คิดว่าแบบผลบุญมันจะส่งผลให้ตัวเองแบบมีชีวิตที่ดีขึ้น ร่ำรวย หรืออะไรก็ตามคือสมบูรณ์ แต่บางทีอ่ะ คือการที่เราไม่ได้ใกล้ชิด ไม่ได้ดูแล คือเหินห่างอ่ะ เหินห่าง บางคน ไม่กล้าแม้กระทั่งขอขมาเนาะ ไม่กล้าแม้กระทั่งจะกอด บางคนไม่กล้าแม้กระทั่ง จะพูด อ่า แสดงความรัก หรือ แสดงความเป็นกันเอง อ่า แสดงความอบอุ่นนะคะ ที่ ที่พ่อแม่ลูกควรจะมีให้กัน บางคนพ่อแม่ก็ไม่ได้ปฏิบัติแบบนั้น มันเลย มันเลยกลายเป็นว่า คือมันเห็นตัวอย่างอะนะคะ คือเราได้รับตัวอย่างมาแบบไหน เราก็จะเป็นแบบนั้น เหมือนโจเซฟเอง เมื่อก่อนไม่มีโมเมนต์ที่แบบว่าบอกรักห่วงใยดูแลใส่ใจ ไม่เคยมี กอดไม่เคยชื่นชมไม่เคย เอ่อ ขอโทษไม่เคย ขอขมาไม่เคย คืออะไรก็ตาม คือก็ไม่ได้สนใจอะ เพราะว่า เอ่อ เราคิดว่าพ่อแม่ไม่ได้เลี้ยง ไม่ได้ดูแลเรา คือเราไม่จำเป็นที่ต้องอะไรมากมาย ถูกไหม นะคะ แค่รู้ว่า แค่รับรู้ว่ามีพ่อมีแม่ แต่ลึกๆข้างในอะ แอบโกรธ แอบฝังใจ แอบรู้สึกน้อยใจ คืออะไรต่างๆ คือมีมาก น้อยใจ อะไรพวกเนี้ย อารมณ์พวกเนี้ยนะคะ ที่เรามีต่อพ่อแม่ ส่งผลในชีวิตกับเราหมด เพราะฉะนั้นสิ่งแรกอะ ที่เราแบบจะฝึกฝนตัวเองได้ได้ดีที่สุดก็คือ ฝึกฝนจิตอะนะคะ ให้กลายเป็นคน เอ่อ อ่อมน้อมถ่อมตน เคารพบิดามารดา ให้เกียรติ ชื่นชม เทิดทูนบิดามารดา ทุกอย่าง นะ ทุกอย่าง ที่มันครอบคลุมอะ ความดีอะ คุณธรรม อะไรก็แล้วแต่ นะ ที่เราจะทำได้กับโลกใบนี้ กับมนุษย์ใบนี้ กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ถ้าหากว่าเราไม่ได้ทำกับพ่อแม่ ไม่ได้ปฏิบัติกับพ่อแม่เลย ไม่มีผล ไม่มีประโยชน์ นะคะ มันก็ยังเป็นรูรั่ว มันก็เป็นจุดที่มันยังกลวงยังโบอยู่ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเติมเต็มนะ อุดรูรั่วทุกอย่าง ทำให้พ่อแม่มีความสุข นะ ทำทุกอย่างอย่างถูกต้อง ทำหน้าที่อย่างถูกต้องสมบูรณ์ นะคะ ฝึกพัฒนาจิตอะ เริ่มฝึกกับพ่อแม่ได้เลย ใครไม่เคยบอกรัก ใครไม่เคยบอกขอบคุณ ใครไม่เคยห่วงใย ใครไม่เคยชื่นชมเทิดทูนบิดามารดา ไม่เคยนอบน้อม ไม่เคยเคารพอย่างแบบจริงจัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ฝึกปฏิบัตินะ เจี๊ยบเป็นคนหนึ่งที่ฝึก หลายเรื่อง หลายเรื่องมากจริงๆ ตั้งแต่ไม่อ่อนน้อม คือเป็นคนที่ เขาเรียกว่า เอ่อ ลูกเหนือบิดามารดา เคยได้ยินไหมคะ ลูกเหนือพ่อเหนือแม่ คือเราคิดว่าเราพ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงเรา เราเติบโตมากับ กับคนอื่น กับ กับย่า เรา เราเรียนด้วยตัวเอง เราดิ้นรน เราหางาน ทุกสิ่งทุกอย่างคือเราเก่ง เพราะความเก่งตรงนี้ เพราะเรา เพราะเราคิดว่าเราเก่ง เราเลยข่ม นึกออกปะ เออ เราเลยข่ม ข่ม ข่ม เหมือนเวลาอยู่กับสามีอ่ะ เราก็จะข่ม ข่ม ข่มสามี เพราะเราคิดว่าเราเก่ง เราคิดว่าเราแบบมีดีอะไรประมาณนั้น ซึ่งมันเป็นความที่เขาเรียกเป็นความทรนงมาก ถัดเป็นความเขาเรียกทะนงตัวเองอะนะคะ จน จนสุดท้ายมันมีผลลัพธ์ผลเสียที่มันเกิดขึ้นในชีวิตคู่ของเรา คู่ครองของเรา นะคะ แล้วก็รวมถึงเพื่อนฝูงบริวารมิตรสหายต่างๆที่แวดล้อมเรานะ ก็จะไม่ให้ความเคารพเรา อืม ไม่ให้เกียรติเรานะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเรา เรา เราไม่ได้รับเกียรติอะไรต่างๆ คือมันส่งผลหมด ฉะนั้นคือก่อนที่เราจะไปทำดีกับ ใครก็ตามในโลกใบนี้นะคะ ไม่ว่าคนสัตว์สิ่งของ เอานะคะ แน่ๆ คุณ ทำให้พ่อแม่มีความสุขก่อน ทำให้พ่อแม่คุณสบายใจ ทำให้พ่อแม่คุณรู้สึกอิ่มเต็ม ทำให้พ่อแม่ของคุณหายห่วงอะ เข้าใจไหมหายห่วงแบบ เลิกกังวลไม่สบายใจเกี่ยวกับตัวคุณ ทำให้เขาแบบรู้สึกภูมิใจทำให้เขารู้สึกแบบ นอนนอนตาหลับนอนตายตาหลับแล้ว ทำแค่นี้พอนะคะแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง แฟนที่ดีคนรักที่ดี เอ่อชีวิตครอบครัวที่ดีอบอุ่น เพื่อนบริวารมิตรสหายต่างๆนะคะที่เราคบหา นะคะ จะ ดีกับเราหมด จะเกื้อกูลเราหมด นะคะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ ไม่ได้ง่ายนะเจี๊ยบเห็นหลายคนแล้วที่แบบแนะนำให้ขอขมาพ่อแม่ยังไม่กล้าเลยนะคะ <laughs> ยังอายยังเขินทำปฏิบัติกับพ่อแม่จนกว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณไม่เขินอายคุณไม่เคอะเขินคุณจะบอกรักคุณจะกอดคุณจะหอมแก้มตอนไหนก็ได้คุณพ่อแม่คุณคุณจะรักตอนไหนก็ได้เวลาไหนก็ได้ ปฏิบัติจนกว่าคุณจะมีความรู้สึกแบบนี้นะคะอ่าชีวิตดีแน่นอนและหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่ เป็นกำลังใจให้นะคะตลอดมานะคะถ้าหากว่ามีประโยชน์นะคะเจี๊ยบอนุญาตให้ทุกคนแชร์ได้แต่ถ้าไม่สะดวกแชร์ไม่อยากแชร์ก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าสิ่งดีๆแสงสว่างเราอยากแบ่งปันให้คุณอยู่แล้วอยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้นแค่นั้นเองนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ